สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการทำบายศรีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวนะครับ รีวิว เนี่ยแกะกล่องพัสดุนะครับ จากแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ชื่อดังนะครับก็คือแอป Shopee นะครับ หรือว่า ก็เดี๋ยวจะมาลองแกะกล่องดูนะครับ รีวิวดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาซื้อของออนไลน์อ่ะเนาะเพื่อนๆเวลาซื้อของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแอป Shopee หรือว่าตาม Facebook หรือว่าตามกลุ่มต่างๆนะครับ เวลาที่เราจะแกะพัสดุเราจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตลอดทุกครั้งนะครับ ก็คือเพราะว่าหนึ่งล่ะ ถ้าเกิดสินค้าเนี่ยมันเสียหายยังไง เราก็สามารถที่จะแจ้งกับผู้ค้าได้เราก็จะสามารถแจ้งเคลมได้นะครับ ก็คือถ้าเขารับผิดชอบอะเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวตรวจสอบจากภายนอกก่อนนะ ก็กล่องก็โอเค ไม่มีบุบสลายนะครับ ไม่มีบุบ อันนี้ส่งโดยไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวมาลองดู อันนี้ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็คือของมาถึงวันนี้แล้วก็ลองแกะดูเลย <laughs> อันนี้เป็นต้นไม้ สั่งจาก Shopee เอามาเพาะ เพราะว่าเคยสั่งของมาแล้วมันไม่โอเคไง ทีนี้ก็ต้อง เพราะว่าถ้ารีวิวของอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายไอ้นั่นอ่ะ ไม่ได้ถ่ายแบบว่า ถ่ายไว้ก่อนแล้วก็มาลงที่หลังมันจะเหมือนปลอมไง ก็เลยเอาสดๆเลยแล้วกัน เก่งไงวะห่อแน่นมากเลย มันก็ดีอะเนาะเพราะเขาห่อดีแหละ ข้างนอก อันนี้เป็น ลองแกะดู คือแบบไม่ได้จัดฉากอะไรเลย รีวิวแบบบ้านๆ มีคนดูไม่มีคนดูก็ช่าง <laughs> แต่อยากทำนี่ ดูสิ มันจะเหมือนกับในรูปหรือเปล่า มันจะเหมือนกับที่ นี่ข้างใน
ยังไม่เสร็จ
มันจะเหมือน ตรงปกหรือเปล่าเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออยู่ในนี้กระถางถือไว้ก่อนดิ อันนี้อะไรอันนี้เป็น ของที่ยัดเข้ามาอันนี้น่าจะเป็น ดิน ใส่มาให้ด้วยอัดเข้ามาในกล่องนี้ ก็ถือว่าห่อดีอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ อันนี้ซื้อมาก็ราคาไม่แพงหรอก นี่ เล็กๆน้อยๆ
เท่าไหร่
อันนี้เหรอ ให้บอกไง
ก็ไม่บอกแม่หรอก เท่าไหร่
<laughs>
เท่าไหร่1,000
ไม่ถึง
500ป๊าด500ถามจริง
หนึ่งนี่ คือสำหรับคนที่ชอบไง
ป๊าด แพทเคยเห็นพี่น้องดูแต่ไม่คิดว่าจะซื้อจริง
เผื่อว่ามันน่าจะ
ปุ๋ย
ในอนาคตมันจะสร้างรายได้ให้เราไหมก็ไม่รู้นะครับ การบรรจุหีบห่อนะครับก็ถือว่าโอเค อย่างที่เห็นแล้วก็ อันนี้ เขาก็ ใช้เขาเรียกอะไรอะเทปกาวปิดมาให้อย่างดีแล้วก็ มันจะมี ทิชชู
ขัดห้องน้ำให้แม่
่ห่อไว้กันดินหลุดนะครับกันดินหลุดออกมา ถามว่าแพงไหม มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่าสำหรับคนชอบนะครับอันนี้กวักมรกตด่างครับ กวักมรกตด่าง จะเอามาเพาะ เพราะว่ากวักมรกต ตามจริงมันก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เพาะไม่ยากนะครับเพราะว่าผมก็เพาะไว้หลายต้นอยู่ อันนี้กวักมรกตดำ งอกรากแล้วนะครับงอกรากแล้ว รากงอกรากงอก ก็คือไม่มีอะไรทำไงช่วงนี้ก็เลยบ้าต้นไม้ เขาก็ห่อมาให้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เผื่อตัวเองได้ขายของ แกะออกมา โอเค ก็ยังสดชื่นอยู่ ไม่แน่ใจว่ารากงอกหรือยังนะครับ สั่งมาจาก Shopee อันนี้ต้องย้ำจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบจริงๆ อันนี้ร้านที่101นะครับ ก็ถือว่า ตรงปกนะครับ ตรงปก เพราะว่าผมสั่งก็รูปตามนี้เลย ก็ถือว่าตรงปก ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ลองเข้าไปหาดูนะครับ ในแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังนะครับ น้องก็น่ารักอยู่ รอดูอีกสัก2 เดือน จะงอกหรือเปล่า งอกรากหรือเปล่า แต่ว่างอกแน่นอน เพราะว่าผมลองทำละ ทำแบบง่ายๆ อันนี้น่าจะเป็นขุยมะพร้าว ก็คือ น่ารักดี วางไว้ก่อน ก็เสร็จแล้ว อะไรดิน ก็เสร็จแล้วครับกับการรีวิวนะครับ แกะพัสดุ จาก แอป ช้อปปิ้งนะครับ ออนไลน์ชื่อดังนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ ตรงปกตามที่ ภาพพรีวิวในนั้นนะครับ ที่ผู้ขายเขาลงไว้นะครับ ก็ตรงนะครับ ก็โอเคอยู่ เพราะว่าเชื่อถือได้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับผมนะสำหรับตัวผม มันอาจจะแพงไปนะครับสำหรับหลายๆคนแต่ว่าสำหรับคนชอบมันก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ